สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะคุยในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่าการพูดที่ขวางทางธรรมนะฮะ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างโดยประมาณเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ พระศาสดาเนี่ย เว้นขาดจากติรฉานกถาการพูดที่ขวางกั้นมรรคผลนิพพานการพูดที่ขวางทางธรรมนะเรียกว่าติรฉานหรือเดรัจฉานนะฮะกถาคือการพูดนะฮะ เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกนะฮะ ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว นะฮะยังประกอบด้วยติรฉานกถาเห็นปานนี้คือพูดเรื่องพระราชา เรื่องโจร เรื่องมหาอมาตย์ เรื่องกองทัพ เรื่องภัย เรื่องรบ เรื่องข้าว เรื่องน้ำ เรื่องทาส เรื่องที่นอน เรื่องดอกไม้ เรื่องของหอม เรื่องญาติ เรื่องยานพาหนะ เรื่องบ้าน เรื่องนิคม เรื่องนคร เรื่องชนบท เรื่องสตรี เรื่องบุรุษ เรื่องคนกล้าหาญ เรื่องตรอก เรื่องท่าน้ำ เรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว เรื่องเบ็ดเตล็ด เรื่องโลก เรื่องทะเล เรื่องความเจริญและความเสื่อมด้วยประการนั้นๆ เหลือเรื่องอะไรที่พูดได้บ้างครับเพื่อนๆ ภิกขุเนี่ยพูดอะไรได้บ้างฮะ ภิกขุเนี่ยพูดได้คือเรื่องกถาวัตถุ10ประการนะฮะ พูดเรื่องมักน้อย เรื่องสันโดษ เรื่องความสงบ สงัด การไม่คลุกคลี การมีความเพียร ศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณ ทัศนะ 10 เรื่องนี้เพื่อนๆ นี้เป็นเรื่องที่ภิกขุควรพูดนะฮะ และขัดเกลากิเลส นอกนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเข้าข่ายหมดเลยนะฮะ ใครพูดเรื่อง ทั่วๆไปเนี่ยโดนพระศาสดาตำหนิหมดนะฮะ พระศาสดาเนี่ยท่านตีกรอบมาเพื่อที่จะให้เราสนใจแต่อะไร แต่การ สนใจแต่การประพฤติปฏิบัตินะฮะ แล้วมันก็จะได้จิตมันก็จะได้น้อมไปเพื่อการประพฤติปฏิบัตินะฮะ พอเราพูดเรื่องแบบนี้พูดถึงเรื่องปฏิบัติแบบนี้ใจก็น้อมไปกับเรื่องการปฏิบัตินะฮะ มันก็จะมีสติสัมปชัญญะขึ้นนะฮะ จูงกันไปนะฮะ